เอาเรื่องอัดเสียงเอาเรื่อง mix mastering ทิ้งก่อนหนังเรื่องนึงก็จะมีการถ่ายทำการตัดต่อการย้อมสีโดยเฉพาะเลยเขาเรียกว่า colorist ก็คือคุณตัดต่อเสร็จแล้วคนที่เป็น colorist เนี่ยก็จะรับหนังทั้งหมดเนี่ยไปย้อมสีทีทีแบบสีเขียวๆหน้าที่ทั้งสามอันนี้จริงๆแล้วมันใช้คนสามคนซึ่งมีมุมมองในการทำงานคนละแบบเลยไอ้คนถ่ายภาพเนี่ยเวลาถ่ายมันไม่รู้หรอกว่ามันจะจบสียังไงแต่มันรู้แค่ว่าแสงมันจะลงตกหน้านางเอกพอดีไหมแสงที่มันลงมาในห้องนี้มันพอดีไหมหรือว่าแสงลงเฉพาะตรงโต๊ะนางเอกตรงครัวเอาเบานิดนึงหรือว่าจะต้องมีแอบแสงหยอดลงมาตรงมุมที่พระเอกจะเดินเข้ามาคนตัดต่อมันไม่รู้หรอกมันจะจบสียังไงมันไม่รู้มันถ่ายมาไงด้วยแต่วิธีคิดของมันคือทำยังไงให้ที่มันถ่ายมาแล้วว่ามันรู้เรื่องในแบบที่ผู้กำกับต้องการผู้กำกับต้องการให้รู้สึกว่าตื่นเต้นผู้กำกับต้องการให้รู้สึกว่ามันยาวนานผู้กำกับต้องการให้รู้สึกว่ามันแป๊บเดียวผู้กำกับต้องการให้รู้สึกว่ามันเฉียดฉิวนี่คือหน้าที่ของคนตัดต่อคนย้อมสีมันไม่แคร์หรอกว่ามันถ่ายมาไงคุณ compose สวยไหมนางเอกหน้าสวยไหมเขารู้แค่ว่าสีต้องยังไงคนละหน้าที่เลยเพียงแต่ว่าในปัจจุบันคุณมีกล้องดิจิตอลหนึ่งอันคุณมีคอมพิวเตอร์หนึ่งอันคุณทำสามตำแหน่งในเครื่องเดียวกันด้วยตัวคุณเองเพื่อประหยัดงบประมาณหรือคุมโทนได้ย้อนกลับมาการอัดเสียง mix mastering เช่นเดียวกันมันเป็นคนละหน้าที่ไว้เพียงแต่ว่าคอมพิวเตอร์ทำให้คุณสามารถทำสามตำแหน่งนี้ได้ในตัวนี้สำหรับผมทุกโปรเจกต์ที่ผมทำถ้าเป็นไปได้ผมจะพยายามอัดเสียงเองและ mix mastering เพราะผมรู้ว่าผมอยากจะให้ถ่ายภาพอย่างไรเพื่อจะเอามาตอนตัดต่อตัดต่ออย่างไรเพื่อไปย้อมสีเพราะฉะนั้นผมถึงเลือกอัดเสียงเพราะผมรู้ว่าผมอยากได้ซอสแบบไหนเพื่อไป mix ผมจะ mix อย่างไรเพื่อผมไป mastering ทีนี้ไอการที่มันเบลอสามหน้าที่ด้วยกันเนี่ยแต่มันดีหรือเปล่ามันอาจจะไม่ดีไม่ลงตัวเว้ยเสร็จปุ๊บพอไม่ลงตัวเสร็จปุ๊บ มันผิดที่ใครวะ เอ็ม วี ออกมาไม่สวยเนี่ยเพราะมันย้อมสีไม่ดีหรือมันตัดไม่ดีหรือมันถ่ายไม่ดีเราต้องแยกแยะหรือต้องไปแก้ให้ถูกจุดวันนี้เราขอโทษผีไม่ผีไม่รู้โหลดกันมาเต็มเครื่องเลยเพียบอ่ะอยากคิดข้ามช็อตอยากถ่ายภาพเป็นญี่ปุ่นใช่ไหมโหลด preset สีญี่ปุ่นมาถ่ายอะไรไม่รู้เดี๋ยวโยนนี่เดี๋ยวไม่ญี่ปุ่นเองหรือเปล่าภาพญี่ปุ่นการ compose ต้อง clean ต้องมินิมอลต้องสะอาดนั่นคือคุณต้องถ่ายดีนั่นคือคุณต้อง mix ให้ดีเราอย่าเพิ่งไปติดกับกับคำว่า mastering เกินไปคุณต้อง mix ให้ดีราวกับว่าไม่ต้อง mastering